สวัสดีครับ มาพบกับอร่อยหลังบ้านกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพามาทำปลาไข่ทอดแบบกรอบๆนะครับเพื่อนๆ แบบนี้เลยนะครับ แป้งไม่หนาแล้วก็ทอดออกมาได้กรอบอร่อยมากๆนะครับ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกัน มาดูวัตถุดิบกันครับในอัตราส่วนของแป้งของเราในวันนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ที่ด้านล่างให้นะครับ วันนี้ก็จะใช้ปลาไข่อยู่ที่หนึ่งแพ็คนะครับ ตามด้วยแป้งทอดกรอบ เกล็ดขนมปัง พริกไทยป่น แล้วก็ผงปรุงรสสักเล็กน้อยครับ วัตถุดิบของเราก็มีเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนแล้วก็วิธีทำกันครับ ขั้นตอนแรกเดี๋ยวเราก็มาเริ่มผสมแป้งกันเลยครับ เราก็นำแป้งทอดกรอบลงไปได้เลยครับ ตามด้วยผงปรุงรสแล้วก็พริกไทยป่นนะครับ อัตราส่วนก็จะทิ้งไว้ให้เพื่อนๆอยู่ที่ด้านล่างนะครับ จากนั้นเราก็คนส่วนผสมให้เข้ากันครับ เมื่อเราคนส่วนผสมเข้ากันเรียบร้อยก็เทน้ำเย็นจัดลงไปได้เลยครับ เมื่อคนแป้งให้เข้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็นำปลาลงไปชุบแป้งเลยครับ แล้วก็เอามาคลุกกับเกล็ดขนมปังแบบนี้นะครับ ค่อยๆคลุกนะครับ เพราะว่าปลาไข่จะมีความเนื้ออ่อนแล้วก็เละง่ายมากๆนะครับเพื่อนๆ ค่อยๆคลุกเข้าไปนะครับ แบบนี้ปลาไข่ที่เราทำในวันนี้ก็ไม่เยอะนะครับ
เลยนะครับ
แค่แพ็คเดียวนะครับ ส่วนน้ำแป้งของเราก็ยังเหลืออยู่นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีครอบครัวหลายคนนะครับ ก็ซื้อปลาไข่สักสองหรือสามแพ็คก็พอดีกับน้ำแป้งที่เราทำไว้อยู่นะครับเพื่อนๆเราก็คลุกให้ครบทุกตัวเลยนะครับ โอเคครับ เราก็คลุกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็นี่ก็หน้าตาที่เราคลุกเพื่อที่จะเตรียมนำไปทอดกันนะครับผม โอเคครับ เมื่อคลุกเสร็จแล้วก็ไปตั้งกระทะเทน้ำมันลงไปนะครับ น้ำมันก็จะใช้เยอะนิดนึงนะครับ ปริมาณต้องท่วมปลานะครับ ระดับไฟที่เราตั้งน้ำมันไว้นะครับ ก็จะเป็นระดับไฟแรงสุดเลยนะครับ เมื่อเรานำปลาลงไปทอด จากนั้นเราก็ลดระดับไฟลงให้เป็นระดับไฟกลางครับนี่นะครับ เราก็ทอดทีละฝั่งเลยนะครับ เดี๋ยวพอสีของปลาเริ่มเป็นสีเหลืองทอง เดี๋ยวเราค่อยมากลับด้านทอดกันครับ ก็ทอดไปเช็คไปด้วยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่ฝั่งนี้ของเราทอดเสร็จแล้วนะครับ โอเคครับ ฝั่งนี้เราก็เริ่มได้ที่แล้วครับ จากนั้นเราก็กลับด้านปลากันครับเมื่อเรากลับด้านแล้วก็ทอดต่ออีกสักเล็กน้อยครับ ให้มันเป็นสีเหลืองทองเท่ากันนะครับเพื่อนๆ อีกด้านหนึ่งของเราก็ได้ที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเราก็ตักขึ้นไปพักให้สะเด็ดน้ำมันครับ เป็นไงบ้างครับ ปลาไข่ของเราทอดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ น่าทานไหมครับ บอกเลยว่ากรอบดีมากๆนะครับ เนื้อปลาก็ไม่เละด้วยนะครับ เวลาเรากัดเข้าไปนะครับ คือกรอบแล้วก็ทานเพลินมากๆนะครับ ที่เราทอดในวันนี้นะครับ เนื้อแป้งของเราก็จะไม่หนาเหมือนตลาดนัดนะครับ แล้วก็แป้งของเราก็จะกรอบ กรอบไปถึงตัวปลาเลยนะครับเพื่อนๆ สำหรับใครจะทานเล่นเพลินๆหรือว่าใครจะทานคู่กับน้ำจิ้มก็เลือกทานได้เลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับปลาไข่ของเราในวันนี้ก็ลองนำสูตรนี้ไปทอดดูกันได้นะครับ และถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของทางช่องด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเมนูหน้าสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ